ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนนะทำการลงทุนนะครับด้วยเหรียญ FRT นะเงินลงทุนตรงนี้นะครับหรือที่เราจะได้มาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะทุกคนแต่ก็สามารถลงทุนนะถ้าใครอยากลงทุนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวแนะนำก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นและไม่รู้จักเหรียญตรงนี้นะครับเหรียญตรงนี้นะครับเราสามารถนำมาแลกเป็นบัตรทรูก็ได้นะครับตรงนี้ก็50บัตรทรูต่อ500เหรียญนะครับหรือใครจะไปแลกเป็น เงินบัตรทรูก็ได้นะครับก็จะมีคนรับซื้ออยู่นะก็5เหรียญต่อ1บาทนะครับก็ รับน้อยนิดนึงนะครับเงินก็ ค่อนข้างที่จะหาง่ายแต่ คนรับซื้อก็จะรับน้อยนิดหนึ่งนะทุกคนตรงนี้ตอนนี้ผมมีอยู่11เหรียญนะทุกคนมีอยู่11เหรียญนะครับ สำหรับคนที่จะดาวน์โหลดนะครับก็มีลิงก์ใต้ล่างคลิปนะก็มีลิงก์สอนด้วยนะสำหรับคนที่อยากดูนะครับตรงนี้เกมพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะก่อนจะไปลงทุนนะ2เกมนี้นะครับเราก็สามารถหา เป็น FRT ก็ได้นะครับสำหรับ2เกมนี้นะเดี๋ยวผมก็จะ ทิ้งลิงก์มาให้นะทุกคนสำหรับคนที่อยาก ดูนะครับวิธีการหาเหรียญในแต่ละเหรียญนะครับวิธีเล่นในแต่ละเกมก็พวกนี้เพื่อนๆก็สามารถ ลองดูใต้ล่างคลิปนะครับก็จะมีลิงก์อยู่นะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะกดเข้า เกมลงทุนกันเลยนะครับ เกมนี้นะทุกคนก็เป็นเกมลงทุนนะเราไม่ต้องหาเหรียญนะทุกคนเราไม่ต้องหาเหรียญเราไม่ต้องเล่นเกมพวกนี้นะทุกคนเราไม่ต้องเล่นเกมพวกนี้นะผมขอแนะนำก่อนนะสำหรับคนที่อยากเล่นก็ใต้ล่างคลิปมีลิงก์อยู่นะสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ สำหรับคนที่เคยเล่นเกมพวกนี้เกมคาสิโนมาก่อนนะทุกคนตรงนี้ก็สำหรับคนที่เป็น VIP 3 เท่านั้นนะทุกคน VIP 3 ขึ้นไปนะย้ำไว้ก่อนนะครับการลงทุนตัวนี้นะ สำหรับคนที่อยากเล่นนะครับก็ใต้ล่างคลิปมีลิงก์อยู่นะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดนะตรงนี้โอเคหลังจากที่เพื่อนๆนะครับกดเข้ามาในหน้าต่างแบบนี้นะครับให้เพื่อนๆกดที่ ตรงนี้นะครับมหาศึกบัลลังก์นะครับทุกคนมหาศึกชิงบัลลังก์นะครับกดเข้าไปเลยนะตรงนี้สำหรับ VIP 3 ขึ้นไปนะตอนนี้ผมมีอยู่ ไม่เยอะนะครับเหรียญก็พอใช้ได้นะทุกคนโอเคตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเลือกครับเลือกตัวไหนก็ได้มีเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเอาตัวแรกเลยนะครับตอนนี้ผมไม่มีเหรียญนะครับ โอเคก็จะโผล่หน้าแบบนี้ขึ้นมานะ โผล่หน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับตัวหน้าเกมแบบนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับให้เพื่อนๆดูที่ ด้านขวามือนะครับมันจะเขียนบอกว่าพอร์ตปันผลนะครับตรงนี้กดเข้าไปเลยนะตรงนี้นะพอร์ตปันผลนะตรงนี้ด้านขวามือสุดนะครับโอเคก็จะขึ้นแบบนี้นะทุกคนตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นกิจกรรมนะทุกคนกิจกรรมสำหรับคนที่จะเล่นนะมันก็จะโผล่เหรียญของเราขึ้นมานะ10 FRT นะแต่ถ้าใครยังไม่ยืนยันตัวตนนะหรือยังไม่ยืนยันกระเป๋า wallet ของเรานะครับกดที่กระเป๋า wallet นะครับตรงนี้มันจะให้เรานะครับทำการยืนยัน wallet ของเรานะตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเควิธีเล่นนะครับถ้าใครมีเหรียญเยอะๆนะย้ำว่ามีเหรียญเยอะๆนะครับให้เพื่อนๆกดที่การตลาดก่อนนะครับการตลาดก่อนนะ ตรงนี้นะ เราสามารถซื้อนะทุกคนซื้อพวกสัตว์พวกนี้ก็ได้นะทุกคนสัตว์พวกนี้นะครับ ตรงนี้นะสัตว์ตรงนี้นะครับมันจะมีผลยังไงนะครับมันจะมีผลต่อพอร์ต รางวัลนะครับหรือพอร์ตการแข่งขัน2ตัวนี้นะตัวที่1ด้านบนสุดกับตัวที่2นะครับตรงนี้ตัวด้านบนสุดผมอธิบายก่อนนะทุกคนตัวด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นเงินปันผลรายวันนะครับตรงนี้ตอนนี้นะผมอันดับที่30นะทุกคนผมมีพลังคำนวณอยู่ที่325นะครับก็มีเหรียญ หรือคะแนนอยู่ประมาณ 260,026 นะถ้าไม่หล่นจากอันดับนะครับเงินปันผลก็จะได้ต่อวันนะก็จะได้วันละ32 FRT นะก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าใครอยากเอาเหรียญ คาสิโนตรงนี้ไปแลกก็จะได้เหมือนกันนะก็จะเขาจะรับที่ประมาณเท่าไหร่วะประมาณ1ล้านต่อ100บาทนะทุกคนก็จะประมาณนี้นะ 1M ต่อ100บาทนะครับก็จะมี คนรับซื้ออยู่นะตรงนี้ก็แนะนำเลยนะสำหรับคนที่อยากเล่นนะ พลังคำนวณนะครับมาจากไหนนะทุกคนเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะเดี๋ยวอธิบายตัวที่2ก่อนนะครับตัวนี้ ตอนนี้ผมก็อันดับที่30นะทุกคนอันดับที่30นะครับตรงนี้พลังคำนวณเหมือนเดิมเลยนะแต่เป็นพอร์ตการแข่งขันทั้งหมดนะครับก่อนหมดเวลานะทุกคนก่อนหมดเวลานะก็325นะครับเงินปันผลที่ผมจะได้นะครับก็อยู่ที่ 0.4% นะครับ ก็จะได้ 694,000 นะทุกคนตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน FRT ที่ผมจะได้นะครับก็จะได้160 FRT นะครับก็จะเข้าโดยตรงเลยนะแต่ถ้าใครได้อันดับที่1นะครับก็จะได้ 10,000 FRT นะก็จะอยู่ด้านบนนะ 4,000 FRT 2,000 FRT ก็ลดหย่อนลงมาเรื่อยๆนะสำหรับคนที่อยากเล่นก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคตอนนี้นะครับให้เพื่อนกดที่มาตัวที่3นะครับกระเป๋าการ์ดของฉันนะครับตรงนี้นะครับมีผลยังไงนะทุกคน ให้เพื่อนดูด้านบนนะดูด้านบนตรงนี้นะ58 24 243เห็นไหมครับทุกคนตรงนี้นะครับมันจะมีผลต่อค่าพลังงานของเรานะถ้าเราเอาค่าพลังงานเดี๋ยวผมเอาตัวกลางออกแล้วกันนะถอดออกนะทุกคน ค่าพลังงานของผมนะครับหรือพลังคำนวณของผมนะทุกคนก็จะลดลงนะอันดับของผมก็จะลดลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะทำการใส่คืนนะครับ ทำการใส่คืนนะ ตรงนี้เลยนะเราจะใส่ได้3การ์ดนะครับหรือ3ใบเท่านั้นนะครับตรงนี้แต่ถ้าใครอยากอัพนะครับเราก็สามารถอัพได้นะ สามารถปรับแต่งได้นะครับที่120นะครับ120 FRT นะครับตรงนี้นะผมซื้อมาตัวเลเวล3นะผมซื้อมา225 FRT นะก็ถูกอยู่นะ ส่วนเขาขายก็จะประมาณ 1,000 FRT โคตรแพงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมมาแนะนำการตลาดกันเลยนะ การ์ดพวกนี้นะทุกคนมันจะให้เราทำการซื้อก่อนนะสำหรับคนที่จะเล่นใหม่ๆนะครับมันจะให้เราซื้อนะโดยให้เพื่อนๆกดที่ การ์ดทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นให้เพื่อนเลือกจำนวนดาวนะตอนนี้มันเพิ่งถึงเลเวล3นะทุกคนเลเวล3นะตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลเวลสูงสุดนะ อัตราการขายนะทุกคนก็อยู่ประมาณนี้นะครับสูงสุดนะก็ดูราคาที่น้อยที่สุดและค่าพลังงานที่เหมาะสมกับเพื่อนๆนะครับก็ลองซื้อนะ แต่เราสามารถอัพก็ได้นะตอนนี้เราซื้อที่225ก็คุ้มอยู่นะ ตอนมันเปิดแรกๆเมื่อวานนะทุกคนมันเปิดที่ 1,000 FRT แต่ก็ไม่มีใครซื้อนะทุกคนแต่ไม่มีใครซื้อโคตรแพงเลยนะ เดี๋ยวมาดูที่เลเวล2นะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมี FRT เท่าไหร่ก็ตรงนี้นะทุกคนก็ตรงนี้นะครับก็เป็นค่าพลังงานนะ ค่าพลังงานเพื่อนๆก็ลองดูนะครับขั้นต่ำก็อยู่ที่ ประมาณ90ประมาณ24ก็จะประมาณนี้33นะทุกคนตรงนี้ ก็เขาก็จะขายประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคนที่ อยากซื้อนะฮะเลเวล1ก็เลเวลต่ำ สุดเลยนะผมไม่แนะนำนะทุกคนเดี๋ยวผมกดเลเวล1ให้เพื่อนๆดูนะ นี่นะเลเวล1มันก็ น้อยสุดนะมันไม่สามารถรับได้นะแต่รับได้อยู่แต่ ได้รับน้อยนะทุกคนได้รับน้อยเราก็เขี่ยมาดูรางวัลนะตรงนี้ก็ไล่ดูรางวัลนะ ก็จะลดหย่อนตามค่าพลังงานนะครับหรือถ้าใครมีการ์ดเยอะๆนะ การ์ดเยอะๆหรือจะใครจะขายที่เก็งกำไรก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำนะผมลองดูแล้วมันขาดทุนนะทุกคน มันขาดทุนนะตรงนี้นะมันก็จะเป็นการ์ดของผมนะแต่ตอนนี้มันไม่มีนะมันไม่มีนะโอเคเดี๋ยวผมก็จะถอดจากตัวนี้แล้วกันนะกระเป๋าของผมแล้วกัน โอเคกดถอดออกมานะหลังจากนั้นกดที่ การ์ดขายนะครับตรงนี้มันก็จะเจอตรงนี้นะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนใส่ที่จำนวนเงินของ FRT เข้าไปนะจำนวนเงิน FRT เข้าไปนะเพื่อนๆต้องดูตลาดราคากลางด้วยนะครับว่าเขาซื้อที่เท่าไหร่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะขายนะครับก็กดขายไปเลยนะแต่ถ้าขายไม่ออกนะให้เพื่อนดูที่รายการที่ขายนะครับมันก็จะคงอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะตราบใดที่เรายังไม่เปลี่ยน FRT หรือ ราคาของ การลงทุนของเรานะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดใส่คืนแล้วกันนะทุกคน โอเค ผมก็ใจขึ้นนะครับ ค่าพลังงานผมก็อยู่เหมือนเดิมนะทุกคนตรงนี้เราก็รอประมาณ มันจะ reset ทุกเที่ยงคืนนะทุกคน reset ทุกเที่ยงคืนนะครับ เราก็ เล่นได้เลยนะ ทุกคนเล่นได้เลยนะสำหรับคนที่อยากเล่นนะ แนะนำก่อนนะสำหรับคนที่อยากหาเหรียญก็สามารถหาเหรียญได้นะ1ล้าน M นะครับ1ล้าน M ของเหรียญรูป ขาวแดงตรงนี้นะ ที่เห็นตรงนี้นะ เป็น690,000นะ ตรงนี้เราสามารถแลก ได้หรือนำไปขายก็ได้นะ 1M ต่อ 100 บาทนะครับ เข้าทรูมันนี่หรือเข้าบัญชีธนาคารก็ได้นะครับ เขารับซื้ออยู่นะครับ ตรงนี้โอเค คลิปนี้ก็มาสอนเพื่อนนะครับทำการลงทุนนะสำหรับคนที่อยากลงทุนเหมือนกันนะ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ โอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ